เอ๊ะวันนี้ลูกไปไหนนะลูกไปไหนนะเธอนี่
อะไรเหรอเธอ
พอดีว่าเธอเห็นลูกฉันไหมลูกสาวอ่ะ
ไม่เห็นหรอกฉันจะไปโรงเรียนแล้วฉันรีบ
เออเดี๋ยวเจอกันบ่ายโมง พรุ่งนี้นะเจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเคโอเค
เจอกันตอนเย็นน่ะโชคดีนะ ลูกสาวฉันไปไหนนะ สาวเด็กเล่นก็ไม่มี ลูกสาว
ว่ายังไงล่ะคะคุณแม
วัน่นี้วันไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนอีกแล้วเหรอ
ใช่
หนูไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะ
ไปโรงเรียนกันนะ ไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปเลย
เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวให้แม่ยืนเฝ้าไหมให้แม่ยืนเฝ้าหนู
แม่ไปเฝ้าหนูที่โรงเรียนเหรอ
ใช่ยืนดู
ไม่ต้องไปยืนเฝ้าหนูจนหนูเลิกเรียนเลยนะ
โอเคแล้วแม่ก็พาหนูกลับบ้านเลิก เรียนเสร็จแล้วแม่ก็กลับบ้าน
โอเค
เลิกเรียนแม่ ไป
หนูแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะคุณแม่
เขาจะให้คุณแม่เฮ้ยลืมกระเป๋าไปถ้าแม่โกหกจริงๆแม่ก็ไม่ยืนเฝ้า
เย้ไปโรงเรียนแล้วแม่ไปโรงเรียนด้วยแม่ไปเฝ้าด้วย
แม่ ก็เฝ้านั่นแหละแม่เฝ้าจนกว่าหนูจะเลิกเรียน
โอเคค่ะ
แม่จะขออนุญาตคุณครูว่าคุณครูค่ะขอยืนดูเด็กกว่าจะเลิกเรียนได้ไหมคะอย่างนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ วันนี้วันหยุดแม่แม่ต้องไปเฝ้าหนูที่โรงเรียนนะ
ได้เลยลูก มาถึงโรงเรียนแล้ว
เย้ถึงโรงเรียนแล้ว
มีเด็กแย่งขนมกันด้วยนะแม่เห็นอ่ะ
เพื่อนหนูนั่นแหละแย่งขนมกันทุกวันเลย
นี่ ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูเนี่ย
เพื่อนแย่งขนมกันทุกวันเลย
เอ้าก็มันมีชิ้นเดียวชิ้นสุดท้าย
โถ่เอ้ยวิ่งแย่งขนมไล่กันอยู่ได้
มันเป็นชิ้นของฉันไม่มันต้องเป็นชิ้นของฉันนี่ไงวิ่งตามสิ
ไปบอกคุณครูดีกว่า
ไม่ต้องบอก
ฟ้องครูดีกว่า
คุณครูขา คุณครูขา
ว่ายังไงเหรอ
ขอยืน อนุญาตยืนดูเด็กได้ไหมคะ
โอเคค่ะคุณแม่จะมายืนเฝ้าลูกเหรอ
ใช่ค่ะลูกมันอยากให้แม่ยืนเฝ้าลูกแม่ยืนตรงนี้นะแม่ไม่ไปไหน
โอเคแม่ยืนเฝ้าหนูอยู่ตรงนั้นนะแม่จะแอบหนีกลับบ้านนะ
ไม่หนีหรอกเพราะมันเป็นวันหยุดของแม่
หนูขอไม่เต้นได้ไหมคะคุณครูหนูเมื่อยให้หนูนั่งอยู่เฉยหนูขอยืนอยู่เฉยได้ไหม
ได้นั่งก็ได้
โอเคค่ะ
แม่ยืนอยู่อย่างนี้เนี่ยแม่ไม่ไปไหนหรอก
แม่เข้ามานั่งกับหนูสิมีโต๊ะว่างอยู่อ่ะ
โอเค
คุณแม่มานั่งได้เลยค่ะ
โอเคอะแม่นั่งละ
คุณครูเมื่อไหร่จะเสร็จคะหนูอยากไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแล้วค่ะ
จะเสร็จแล้วเดี๋ยวชวนคุณแม่ไปด้วย มา
เย้คุณครูจะพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นแล้วดีใจจังเลย
เดี๋ ยวแม่จูงมือหนูไป
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่ยืนรอตรงนี้นะ
แม่ยืนรอกับคุณครูนะหนูจะไปเล่นกับเพื่อนๆ
ได้เลยลูก
หรือว่าแม่จะไปเล่นกับหนูคะ
จะเล่นกับหนูก็ได้
เดี๋ยวคุณครูรอตรงนี้นะคะนักเรียนไปเล่นได้เลยค่ะเย้เล่นกับแม่ดีกว่า
ไปเล่นกัน
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเหรอ
ที่วิ่งไง
กระโดดกระโดดหรือเปล่า
ใช่
อ๋อที่วิ่งเหรอ
ใช่
นี่ไงสไลเดอร์อุ้ยแม่ระวังลูกบอลนะเกือบโดนเลยอ่ะ
วิ อุ้ย แล้วเพื่อนเพื่อนอ่ะ
มาดูเพื่อนๆจะโดนลูกบอลไหมเพื่อนไม่โดนเพื่อนมา
เอ้า เพื่อนมาทางลับอ่ะ
เพื่อนมาข้างล่างหมดเลยเพื่อนไม่ยอมสไลเดอร์เลยเพื่อนกลัวโดนลูกบอล เย้ลูกบอลหายไปแล้วเล่นได้อย่างสบายใจแล้วทุกคน ไปกันเลย
ทุกคนอย่ามาทางลับอีกนะเห็นอยู่นะ
ไม่อยู
โอ๊ย่
สนุกจังเลย
ทำไมคนนั้นหายไปไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
ตกลงไปอยู่ข้างนู้นน่ะ
ไหนอะ
ข้างนู้นน่ะ
ไม่ใช่
อ้าวหายไปไหนคนหนึ่ง
เฮ้ยคุณครูค่ะคุณครู
ว่ายังไงเหรอนักเรียน
มีเด็กหายไปคนนึงเขาหายวับเลย
เขาแอบหนีกลับบ้านไปแล้ว
เอ้า เดี๋ยว
เขามาบอกคุณครูแล้วเขาอยากกลับบ้านคุณครูให้เขากลับไปแล้ว
โอเค เขากลับไปแล้วลูกเขากลับความไหนเขาวาร์ปเหรอ
ใช่
เอ้า
ไปเลยไปสไลเดอร์กันต่อดีกว่า
วิ่งว้าวอะไร
วิว
อย่าเอ้าคนทำไม เพื่อนลงทางลับอ่ะ
เพื่อนกลับมาแล้วออกมาทางลัดเพื่อนไม่อยากสไลเดอร์ เราไปนั่งอันนี้ดีกว่าที่ตีลังกาเนี่ย
ลูกเดี๋ยวเล่นซ่อนแอบไหมงั้นแม่ค้นหาก่อน
แม่นับเลยค่ะหนูจะไปซ่อนแอบกับเพื่อนๆแล้วค่ะ
แม่นับถึง20นะ
โอเคค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มาเร็วเพื่อนๆเรามาหลบตรงนี้แหละ
หาแล้วนะ
ได้เลย แม่หาหนูไม่เจอหรอก
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ย
หาไม่เจอหรอก
อยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว ไม่ได้อยู่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
แม่หาหนูไม่เจอหรอก
แม่รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
แน่จริงก็หาให้เจอสิ
ตรงไหนวะรู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนเห็นค้างคาวเมื่อกี้
ไม่เห็นหรอก
นี่ไง
จ๊ะเอ โถ่เอ้ยแม่เห็นเราแล้วเพื่อน เย่ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วกลับบ้านดีกว่าทุกคนบ๊ายบาย